ลอยครับลอยอย่างนี้ได้ไหมครับเริ่มจากนี้แล้วลอย move ไปพอสั่ง action นะครับใช่ไหมครับ ลอย move เอ่อก็ลอย move นี้ครับ จาก mid cross ไปนู่นเลยนะครับ อ่าพี่ก็สั่ง action ก่อนนะครับพอกล้องปุ๊บยังไม่ต้องเคลื่อนแต่พอ action ก็ move นะครับพอเข้า mark สองนั่นหมายถึงว่า get in position จะเริ่มเต้นนะครับ พอไหมเอ่ย พอไหมคะ
ต้องซ้อมนะครับ
ค่ะไม่ไม่ไม่ใช่ค่ะหนูทะลุไปลูก ครับพี่ต้องเต้นเยอะกว่านี้นะ
ลองซ้อมก่อนได้ไหม
ได้ค่ะพี่ได้ค่ะ
ลอง เดี๋ยวก่อนนะฟังกล้อง
ข้างหลังกลุ่มนี้เลื่อนเข้ามานิดนึงท่านทั้งกลุ่มขอร้อง นะจะได้รับรอยตรงนี้ หนูหมุนหัวได้ไหมคะหมุนพุงได้ไหม คนเดียว ได้ไม่นั้นมันจะ
สมมุติกล้อง Action
Mark สองครับ
Oh, let me say, just to say what I say. Oh,
นิ่ง
just to say
มอง
what you
ดี
say.
เคิร์ฟใหญ่
Oh, let us say, just to say
ปล่อยต่อเนื่องค่ะเดินมา
what we say.
ต่อมาต่อมาต่อมาค่ะ
Now what we say, just something to be there, to share the trouble and the care of the day away.
เพิ่มค่ะคุณทำ เพิ่ม
Let us sing a song, we want to be happy today.
เดี๋ยวกูทำเพิ่มค่ะเดี๋ยวนะเมื่อกี้พี่ขาพี่ของนี้ค่ะพอหนูจำเสร็จแล้วไม่ต้องรอเลยค่ะจำแล้วเดินต่อเนื่องมาเลย travel ให้เยอะที่สุดอ่ะเปลี่ยน mark นะคะ travel เสร็จจาก center แล้วขอวิ่งไปจบตรงนี้ นะคะจบแถวๆนี้แล้วก็ซ้ำใหม่ ท่อนที่ to chase the trouble เคยทำ repeat ทีหนึ่ง ทำ repeat ทีหนึ่งแล้วพอลงกระโดดปุ๊บ ลงกระโดดปุ๊บเดินเลยเดินเลยเดินเลยตามมา เดินมาเลย ปั๊มปั๊มปั๊ม double วิ่งเข้ามา เอวรวบดูเชสดูปั๊มปั๊มเดินทางเดินทาง ค่ะนั่นแหละแล้วก็ซ้ายนี้ค่อยเป็น ค่ะอือฮึ อือฮึ โอเคทีนะคะจากตรงนู้น โอเค อ่ะเริ่มเริ่มหน่อยค่ะ หมายความว่าไม่เกินนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ โอเค ได้ค่ะนั่นหมายความว่าแดนเซอร์มีทั้งบนและล่างวางหัวลูกนะคะ center คือนี้นะคะปาดปุ๊บปาดเดินทางลูก ไป เดินเลยฮาวาวี เดินทางเดินทางต้องเห็นเดินทาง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 ต่อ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 เดินทาง ไม่รอนะ เดินทาง โอเคอีกทีค่ะที่ละ พอ Natthew วนอย่างนี้นะคะพี่ขอทั้งหมด ตัดหางนี้ไม่ครึ่งเดียวนะคะเพราะพี่ต้องการต่อหางแล้วเร็วปุ๊บปุ๊บแล้ว Natthew ก็เดินทางต่อไปเลยไม่หยุดโอเคมันเหมือนวิ่งไปตรงนี้เนาะแล้ววิ่งโทษค่ะ แล้วต่อ พี่ต้องการระยะนั่นเองโอเคขอที เย่ หมายความว่าอันนี้เนี่ยสมมติถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยเพิ่มอย่างนี้ อ้อมหลังเลยนะคะอ้อมตัดหน้าแล้วไปอยู่ข้างหลังจะโยก ได้ค่ะ โอเคกว้างไปใช่ไหมอ่ะพี่คอยความมากนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มโฟกัสเอาค่ะ ตรงนี้ค่ะตรงนี้ลูกตรงนี้มาตรงตรงนี้ค่ะ โอเค คิวเดินเดินต่อเนื่องนะคะเด็กๆคะมีข้างล่างและข้างบนมาด้านนี้ลูก อ่าโอเค ได้สบายมากเรา street อยู่แล้ว อีกแรงกว่านั้นออกแรง travel อีกทีค่ะอย่าลืม stop หนึ่งสองสาม stop เร็ว stop วิ่งเย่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 อ้อม โทษค่ะผิดลูกด้านนี้ผิด คือมันต้องคลายแบบเหมือนเหมือน magic นิดนึงอะวึ่มแล้วมาเห็น Natthew ทีหนึ่ง ทางเขาเนี่ย มันเขาต้องทำอะไรเราจะได้เริ่ม พีเชสเออพีเชส เข้าใจนะคะอีกทีค่ะ ค่ะ Natthew พี่อุบขอนะพี่อุบขอมาถึงนี้ดีกว่านะเราจะได้เห็นระยะนะน้องนะอีกทีค่ะตรงที่เดิมค่ะที่รักทุกคน ถูกแต่ก็คือตัดหน้าก่อนนะนิกกี้นะน้องตัดหน้าปุ๊บแล้ววนอย่างนี้ครับ back curve Natthew กระโดดมาแล้วต่อเนื่องอย่ายั้งว่าเดี๋ยวมันไม่เดินมันต้องเหมือนต่อเนื่องแล้วค่อยเข้า ซึ่งอาจจะเกิน center ก็ได้ไม่เป็นไรก็วงกลับแค่นั้นเอง จากจำได้ไหมคะ โอ let us say นะคะพอพอ say ปุ๊บทุกคนกระโดด กระโดดค่ะ Oh let us say ต่อตามข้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 าม ต่อเลยเดินทาง เซาะเร็ววิ่ง ต่อ นั่นแหละ ไม่เป็นไรแกก็กองอยู่แล้วก็ต่อเลยแต่พลิกตัวให้ได้ ไป เอ่อหันหน้าด้านนี้ค่ะเด็กๆค่ะไปนี้ลูก ค่ะ คืออะไรนะคะ แล้วจะมาต่อยาวหลังจากนั้น